พวกเราเนี่ยที่ต่อต้านประยุทธ์เวลานี้เนี่ยไม่แตกต่างไปจากพวกเสรีไทยที่ต่อต้านป.พิบูลสงครามป.พิบูลสงครามเป็นเผด็จการเข้าข้างญี่ปุ่นเข้าข้างเยอรมันเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับประยุทธ์นี่ก็อยู่ใต้อำนาจจีนจีนเป็นอภิมหาอำนาจครอบงำประยุทธ์ยิ่งกว่าที่อเมริกันครอบงำสมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลป.พิบูลสงครามได้ซ้ำไป กรุงอยุธยาเนี่ยเสียกรุงครั้งแรก จะเรียกแผ่นดินพระมหาจักรพรรดิหรือลูกท่านเนี่ยแล้วก็กู้คืนได้แต่คนที่กู้คืนได้เนี่ยก็ ชื่อเสียงไม่ค่อยดีสำหรับคนไทยนะครับ เพราะท่านไปเสยยอมกับพม่า แต่อาศัยที่ท่านมีลูกก็เลยเรามายกย่องพระนเรศวรว่าเป็นคนกู้ชาติ ซึ่งพระนเรศวรท่านเป็นคนกู้ชาติจริงๆมีคุณงามความดีมากที่มาถึงกรุงศรีอยุธยาล่มไปแล้วก็มีพระเจ้าตากสินมากู้ชาติพระเจ้าตากสินเนี่ยในแง่ของผมเนี่ยท่านสามารถไม่แพ้พระนเรศวรนะครับ เพราะพระนเรศวรอย่างน้อยเนี่ยท่านมีพ่อ ฝึกมาที่ราชการงานเมืองมาพระเจ้าตากสินนี่ท่านไม่ไม่มีใครอุดหนุนท่านเลยครับท่านขึ้นมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ อาศัยพวกคนจีนคนมอญมาสู้ๆจนกระทั่งประกาศอิสรภาพได้และทีนี้มาถึง สมัยใหม่นี่นะครับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เราประกาศสงคราม ต่อสู้กับอังกฤษอเมริกาเราไปเข้าข้างญี่ปุ่นไปเข้าข้างเยอรมันอิตาเลียนแพ้สงครามเป็นแถวเลยนะครับญี่ปุ่นนั้นนะนายพลแม็กอาเธอร์ไปยึดครองเลยครับเกือบจะถอดพระจักรพรรดิด้วยซ้ำไปแต่เมืองไทยนี่เพราะมีขบวนการเสรีไทยที่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ นำสามารถติดต่อสัมพันธมิตรให้เขาเห็นว่าเนี่ยคนไทยไม่ได้แหย ที่จอมพลปประกาศสงครามนั้นเพราะเป็นเผด็จการประกาศสงครามไปแต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ยอมต่อเผด็จการเพราะฉะนั้นขบวนการเสรีไทยนี่เป็นขบวนการที่สำคัญที่สุดครับ แต่ ถูกทำให้เลือนให้ลืมไป เพราะพวกทหารเขาโกรธครึ่งมากเพราะทหารไปอยู่ฝ่ายฝ่ายญี่ปุ่นฝ่าย เยอรมันฝ่ายอิตาลี แพ้สงครามแต่พวกเสรีไทยชนะสงครามเพราะฉะนั้น การประกาศ สันติภาพเนี่ยอีกนัยหนึ่ง ประกาศอิสรภาพเหมือนที่ พระนเรศวรประกาศอิสรภาพเลยนะครับตอนที่ท่านเสด็จอยู่เมืองมอญนะและประกาศอิสรภาพหลังน้ำเช่นเดียวกันครับวันสันติภาพนี่เป็นประกาศอิสรภาพของไทยเลยครับ แต่ตอนนี้เราถูกทำให้ลืมเลือนไปเพราะทหารเขาน้อยหน้าเขาไม่ได้เป็นใหญ่ คุณเสนีก็มีความดีนะครับความดีของคุณเสนีคือมีความกล้าไม่ประกาศสงครามกับสหรัฐและก็ต้องชมสหรัฐ เขายอม ให้สถานทูตไทยเป็นสถานทูตพันธมิตรที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือถ้าเป็นเป็นประกาศสงครามเขาแล้วก็ต้องยึดเงินทองทั้งหมด ก็เขาก็ยึดนะฮะ แต่คุณเสนีสามารถเบิกมาใช้ได้ในการ ในการทำเสรีไทยคุณเสนีมีมีคุณงามความดีพร้อมกันนั้นเราก็ต้องยอมยอมรับนะคุณเสนีแกเป็นวันแมนโชว์ครับ เป็นวันแมนโชว์แล้วแกเป็นคนไม่เชื่อใจใครคนอื่นเลย และเป็นคนหูเบาด้วยครับเพราะฉะนั้นพวกขบวนการเสรีไทยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดจะไม่เกรงใจไม่มีใครชอบคุณเสนีเลยครับเนี่ยเขาถือว่าแกเป็นคนขี้เหนียวแม้กระทั่งสถานทูตเนี่ยมีสิทธิ์ ซื้อของไม่เสียภาษีได้แกก็ไม่ให้พวก คนไทยต่างๆได้สิทธิต่างๆเหล่านั้น และเมื่อแกกลับมาเมืองไทยมาเป็นนายกรัฐมนตรี แกก็หูเบาครับเชื่อคนนู้นเชื่อคนนี้จนกระทั่งพังบ้านเมืองพังพินาศเพราะคุณเสนีต้องถือว่าคุณเสนีมีทั้งคุณและมีโทษครับ อาจารย์ปรีดีส่งกำจัดไปติดต่อเจียงไคเจ๊กเพื่อจีนรับรองประเทศไทยและอันนี้เป็นคุณความดีคุณกำจัดมากเลยนะครับเจียงไคเจ๊กสามารถพูดเลยว่าจะรับรองเอกราชของไทย ทั้งที่จอมพลปตอนนั้นโจมตีจีนมากเลยครับกิจการค้าของจีนนี่ไทยยึดมาหมดเลยแต่เจียงไคเจ๊กเขาใหญ่โตมากเขาเขาเขายอมรับอิสรภาพของของไทย และไม่ใช่รับปากอย่างเดียวครับเขาเจนเจอโรสเวลต์ประธานาธิบดีสหรัฐให้รับรองเอกราชของไทย ทั้งนั้นที่อังกฤษยังไม่ยอมไม่ยอมครับอังกฤษโกรธมาก นอกจากเราประกาศสงครามอังกฤษแล้วเนี่ย ในรายการในมั่นในคงของเรายังด่าพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษอีกเพราะเวลาอังกฤษเขายกย่องพระเจ้าแผ่นดินเขามากอังกฤษต้องการจะทำร้ายเรานะครับแต่อาศัยเจียงไคเจ๊กอาศัยโรสเวลต์เนี่ยที่ยอมรับกระบวนการเสรีไทยเนี่ยเรารอดปลอดมา แต่คุณเสนีเป็นที่น่าเสียดายครับคุณเสนีไม่รับรองคุณแต่ท่านท่านน่าจะต้องรู้นะ คุณจักรไปเรียนเรียนอังกฤษอยู่ออกซฟอร์ดไล่ๆกับคุณเสนีคุณคริสพวกนี้แต่คุณคุณเสนีใจคับแคบมากและทีหลังคุณเสนีเอง มากล่าวปาฐกถาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรื่องสงครามแล้ว ยอมรับเลยว่าแกผิดพลาดที่ไม่ดูแลคุณจัดให้ดี คนที่เลือกที่รักมักที่ชังที่สำคัญคือเราได้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่าเสรีไทยนี่นะครับเขาเสี่ยงชีวิตกันเลยนะครับแต่อย่างอย่างนี้อย่างยกตัวเสรีไทยที่อังกฤษเนี่ยมันก็กระโดดร่มในเมืองไทยเลยนะครับถูกจับถูกอะไรไม่ถูกฆ่าเป็นบุญแล้วเสรีไทยในเมืองไทยเนี่ยสามารถร่วมกับเสรีไทยนอกประเทศ ทำงานต่างๆเพื่ออิสรภาพของประเทศไม่ใช่ทำเพื่อประเทศอย่างเดียวนะครับ เพราะเมื่อคุณจำกัดลาอาจารย์ปรีดีอาจารย์ปรีดีบอกไปเพื่อประเทศชาติและ humanity เพื่อมนุษยชาติทั้งหมดนะครับ เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ อเมริกันให้เรามาเนี่ย เสร็จสงครามแล้วเนี่ยอาจารย์ปรีดีส่งไปช่วยอินโดนีเซียนะครับประกาศอิสรภาพส่งไปช่วยเวียดนามเพื่อที่จะเป็นมีเสรีภาพแต่อาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเสรีไทยเอาเก็บไว้นะครับและไม่สลายเสรีไทยนะครับ เสรีไทยก็เป็นรัฐภายในรัฐอย่างที่ทหารเป็นอยู่เวลานี้ ไม่มีใครเอาเอาเสรีเสรีไทยลงได้เลยแต่พวกเสรีไทยเขายืนหยัดว่าทำงานเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติเพื่อเอกราชท่านเองเมื่อสำเร็จแล้วก็สลายตัวกันไป แต่มองในแง่การเมืองน่าเสียดายที่สลายตัว ถ้าไม่สลายตัวเนี่ยเสรีไทยจะเป็นกระบวนการอันหนึ่งซึ่งทหารไม่มีทางจะสู้ได้เลยเพราะทหารอยู่ในกรมกองเท่านั้นเอง เสรีไทยนี่รวมประเทศชาติประชาชาติทั้งหมดทั้งประเทศเลยและพวกนี้มีความสามารถมากเลยครับแน่นอนตอนนี้เสรีไทยเป็นผู้แพ้แล้วคุณจะเยาะเยาะเย้ยยังไงก็ได้เพราะเขาไม่มีทางจะสู้คุณได้ครับเพราะฝ่ายชนะก็ยกย่องตัวเองเอาเปรียบคนอื่นเป็นที่น่าเสียดายนะครับผมเห็นว่าในฐานะคนด้วยกันเนี่ยต้องมองอดีตให้ถูกต้องยกย่องอะไรเทิดทูนอะไรให้ถูกต้องอย่าไปเหยียดหยามในสิ่งที่เป็นความจริงอย่าไปเหยียดหยามในสิ่งที่คนเขากล้าสละชีวิตเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อเอกราชและอธิปไตยของไทย เสรีไทยนี่มันชัดเจนนะครับเพราะว่าผมเกิดทันสงครามโลกครั้งที่สองผมรู้เลยว่าพวกเสรีไทยเสียสละยังไงบ้างยอมทุกอย่างเพื่อบ้านเพื่อเมืองอันนี้แม้สมัยเมื่อผมมีอคติอาจารย์ปรีดีนะครับแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยผมก็เชื่อชนชั้นปกครองเวลานั้นว่าอาจารย์ปรีดีฉวยโอกาสรัชกาลที่เจ็ดท่านจะให้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพราะอันนี้เราไม่ได้ศึกษานะครับ รัฐธรรมนูญที่รัชกาลที่เจ็ดจะให้จริงๆก็มันเปลี่ยนนิดเดียวนั่นเองเปลี่ยนให้มีนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเองพระเจ้าแผ่นดินก็ยังเป็นใหญ่อยู่ผมก็ยังเชื่อว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ยฉวยโอกาสอย่างที่พวกกระแสหลักศักดินาทั้งหลายเขาโจมตีและยิ่งแล้วผมยิ่งมาเชื่อกรณีสวรรคตด้วยครับผมไม่เชื่อคึกฤทธิ์เลยว่าปรีดีวางแผนฆ่าในหลวงเนี่ยสองอันเนี่ยเป็นชนักที่ผมทำให้ผมเกลียดปรีดีแต่เรื่องเสรีไทยนี่ผมไม่มีข้อกังขาเลยเพราะเรื่องเสรีไทยนี่ผมรู้เขาต่อสู้ เพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆแล้วก็เสียสละจริงๆไม่ต้องการอะไรนอกจากอธิปไตยของชาติ พวกเราเนี่ยที่ต่อต้านประยุทธ์เวลานี้เนี่ยไม่แตกต่างไปจากพวกเสรีไทยที่ต่อต้านป.พิบูลสงครามป.พิบูลสงครามเป็นเผด็จการเข้าข้างญี่ปุ่นเข้าข้างเยอรมันเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับประยุทธ์นี่ก็อยู่ใต้อำนาจจีนจีนเป็นอภิมหาอำนาจครอบงำประยุทธ์ยิ่งกว่าที่อเมริกันครอบงำสมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลป.พิบูลสงครามได้ซ้ำไปคนไม่เห็นเลยอันตรายของบ้านเมืองที่ผู้ปกครองไม่เป็นประชาธิปไตยที่ผู้ปกครองไม่ฟังเสียงประชาชนนั้นมักจะยอมกับอภิมหาอำนาจเนี่ยประยุทธ์เป็นตัวอย่างเลยที่ยอมต่อจีน จีนมีอิทธิพลกับไทยเหลือล้นคนนานาที่คนไทยส่วนมากไม่เข้าใจผมอยากให้เข้าใจนี้นะครับถ้าจะเข้าใจเสรีไทยแล้วเนี่ย อิสรภาพเสรีภาพนั้นต้องสามารถสลัดอภิมหาอำนาจได้ผมไม่รังเกียจจีนครับ แต่จีนต้องเป็นมิตรกับเราไม่ใช่ทำตัวเป็นนายเหนือเราที่ผมพูดนี่ไม่ต้องเห็นด้วยนะครับแต่พิจารณาดูว่าผมเห็นว่า จีนมีอันตรายยิ่งกว่าสหรัฐอเมริกาในสมัยสฤษดิ์สมัย ป.พิบูลสงคราม ไอ้สันนิบาตชาติเอเชียอาคเนย์เนี่ยท่านปรีดีท่านมีความคิดไกลมากนะครับคือเวลานั้นมีเราประเทศเดียวนะครับเป็นเอกราชที่ท่านอุดหนุนประเทศเพื่อนบ้านเป็นเอกราช เวียดนามอุดหนุนอินโดนีเซียหนุนหลายประเทศเลยครับและท่านรวมกันชักชวนมาตั้งสันนิบาตเอเชียอาคเนย์เวลานั้นเมื่อตั้งสันนิบาตนี้นะครับนายพลองซานมาเองเลยนะครับพม่ายังไม่เป็นเอกราชส่วนเวียดนามนั้นส่งนายพลเชียบ คนลืมไปนายพลเชียบนี่เป็นคนที่ชนะฝรั่งเศสที่เลียงเวียงภูนะครับคือฝรั่งเศสแพ้ตอนนั้นเนี่ยถ้าอเมริกันไม่เข้ามายุ่งเนี่ยเวียดนามก็เป็นอิสระตั้งตอนนั้นแล้วครับแต่เป็นที่น่าเสียดายอเมริกันโดยเฉพาะทรูแมนไปกลัวคอมมิวนิสต์จนกระทั่งมันทำสงครามในเวียดนามทหารอเมริกันตายไปเท่าไหร่คนอื่นตายไปเท่าไหร่เนี่ยเพราะความบัดซบของนักการเมืองสหพันธ์ประชาชาติเอเชียอาคเนย์เนี่ย อาจารย์ปรีดีท่านหวังว่าประชาชาติแถบนี้พึ่งซึ่งกันและกันเป็นประชาธิปไตยแบบเดียวกันแม้จะคิดต่างกันแต่ว่าต้องมีความร่วมกันท่านบอกต่อไปอินเดียเขาจะเป็นเอกราชเขาจะเป็นประเทศใหญ่ขึ้นมา จีนจะเป็นใหญ่ขึ้นมา รัสเซียจะมีบทบาท แทนอังกฤษในแถบนี้ถ้าเรารวมตัวกันเราสามารถพูดเขาอย่างเสมอบ่าเสมอไหลเพราะประเทศเล็กๆประเทศเดียวเขาไม่ฟังเป็นความคิดที่พิเศษมากครับและที่น่าเสียดาย เพราะท่านถูกรัฐประหารแล้วเนี่ยท่านต้องหนีออกนอกประเทศแล้วไอ้สมาคมนี้ก็พังไปสมาคมนี้เขาเลือกคุณเตียงสิริขันธ์เป็นเป็นประธานเลยนะครับคุณเตียงสิริขันธ์นี่เป็นเพียงครูประชาบาลที่สกลนครนะครับแต่อาศัยเรียนมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองมีบทบาทในทางเสรีไทยได้เป็นรัฐมนตรีเป็นสสซึ่งทีหลังพวกเผด็จการก็เอาไปฆ่าซะเพราะฉะนั้นพวกเผด็จการเนี่ยเขาไม่ยอมให้ใครก็ตามที่ทำบุญคุณงามความดีกับบ้านเมืองมีชีวิตอยู่ได้สสภาคอีสานไม่รู้กี่คนเขาฆ่าหมดสสพวกนั้นมีความคิดก้าวหน้าในทางสังคมนิยมในทางประชาธิปไตย แต่พวกนี้ก็ถูกริดรอนไปหมดครับนี่ผมเห็นว่าพวกเราเนี่ยวันสันติภาพที่จะมาถึงเนี่ยอย่างน้อยควรจะนึกถึงอดีตแล้วมีอะไรที่จะปรับปรุงอดีตเอามาใช้ได้ในปัจจุบันถ้าเราไม่รู้จักอดีตแล้วนี่เป็นที่น่าเศร้าตอนนี้พวกที่มีอำนาจวาสนาทางการเมืองก็โจมตีอดีตครับโจมตีปรีดีโจมตีเสรีไทยโจมตีประชาธิปไตยอันนี้เป็นที่น่าเสียดายอย่าอย่าหลับหูหลับตาให้พวกล้าสมัยพวกเต่าล้านปี มาครอบงำเราเราต้องเป็นตัวของเราเอง เห็นว่าอิสระเสรีภาพสำคัญประชาธิปไตยสำคัญประเด็นนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยคนอย่างไผ่ดาวดินก็ดีอย่างเพนกวินเนี่ยเขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราต้องอุดหนุนคนเหล่านี้ครับ